ด้วยกรรมการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนองค์กรผู้ใช้น้ำ และผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรน้ำ ในคณะกรรมการลุ่มน้ำสาละวิน ได้สิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งลง คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ จึงมีประกาศ คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เรื่องคุณสมบัติ การสรรหา การแต่งตั้ง วาระการดำรงตำแหน่ง และการพ้นจากตำแหน่งของคณะกรรมการ ในคณะกรรมการลุ่มน้ำ ลงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อดำเนินการสรรหา คัดเลือกและแต่งตั้งกรรมการที่หมดวาระลง จึงขอประชาสัมพันธ์ผู้ที่มีคุณสมบัติสามารถส่งใบสมัคร แบบประวัติและหนังสือรับรองให้กับสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการลุ่มน้ำสาละวิน เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หมู่ แปด ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หรือติดต่อคุณสุพนัสมาเมือง นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สาม สาม สอง สอง ห้า